สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะป๊าป๊าช็อปนะคะ ตลาดโรงเกลือไพลินสอง บี หนึ่งป๊าป๊าช็อปวันนี้เราจะมารีวิวเป็นงานแมนยีนพรีเมียมนะคะห้าสิบตัวนะคะพี่ๆจ๋าแมนยีนพรีเมียมห้าสิบตัว ตัวนี้เป็นงานเกรดพรีเมียมทั้งหมดเลยนะคะ ไซส์ดีมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ แมนยีนพรีเมียมนะคะ กระสอบห้าสิบตัว เจ็ดพัน บาทเท่านั้นค่ะพี่จ๋า ตัวนี้ เจ็ดพัน บาทนะคะ เจ็ดพัน บาท กางเกงยีนพรีเมียมนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นขาเดฟผู้ชายนะคะพี่พี่ขา จะเป็นงานขาเดฟผู้ชายนะคะ กางเกงนอนเข้าวันที่แปดค่ะ ตัวนี้เป็นงานกางเกงขา เดฟของผู้ชายนะคะพี่พี่จ๋า ขาเดฟผู้ชายล้วนๆเลยนะคะพี่พี่ขา เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะพี่นะ งานขาเดฟนะคะพี่พี่ขา ดูกันต่อไปค่ะ สวยมากจ้ะพี่พี่จ๋า กางเกงนอนน่าจะเข้าประมาณวันที่แปดนะคะ พี่ดูพี่ดูสีก่อน ขาเดฟแบบสีคือสวยมาก ไซส์ดีมากเลยนะคะ พี่พี่ขาดูค่ะ แบรนด์ทั้งนั้นเลยนะพี่นะ แบรนด์ทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราดูไปด้วยด้วยกันเลยนะพี่นะ ตัวนี้ห้าสิบตัวนะคะ รุ่นพรีเมียมนะคะพี่ขา รุ่นพรีเมียมนะคะห้าสิบตัว ขายไปในราคา เจ็ดพัน บาทนะคะ เป็นงานรุ่นพรีเมียมนะคะ เป็นงานแบรนด์ล้วนนะคะ ตัวนี้เป็นงานแบรนด์ล้วนขาเดฟนะคะ ขาเดฟผู้ชายใครๆก็รู้ว่าหายากนะคะพี่ขา ตัวนี้งานขาเดฟล้วนเลยนะคะ ขาเดฟล้วนๆเลยนะคะพี่จ๋า ไม่ต้องไปลุ้นนะคะพี่พี่ขา ไม่ต้องไปลุ้นนะคะ ตัวนี้ขาเดฟล้วนนะคะ ตัวพรีเมียมนี้น้องจะรับประกันคุณภาพให้นะคะพี่ขา ตัวพรีเมียมนี้ แบรนด์ล้วนนะคะ แบรนด์ล้วนนะคะ รับประกันเปลี่ยนคืนได้ถ้ามีตัวขาดนะคะพี่จ๋า เดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันนะพี่นะ รุ่นนี้นะคะ เจ็ดพัน บาทนะคะ รับประกันเรื่องคุณภาพเลยนะคะพี่พี่ขา งานเกือบจะเป็นมือหนึ่งนะคะพี่ขา งานเกือบจะเป็นมือหนึ่งนะคะ งานคือใหม่มากนะคะพี่ขา งานคือใหม่มากขาเดฟล้วนสีโคตรดีนะคะ สีโคตรดีตัวนี้นะคะ รับประกันคุณภาพนะคะ เป็นรุ่นพรีเมียม เป็นรุ่นที่ดีที่สุดที่เป็นแบรนด์ด้วยนะคะพี่ขา รุ่นที่ดีที่สุดนะคะ กางเกงขาสั้นแบรนด์เข้าใช่ค่ะพี่ขา กางเกงขาสั้น original short เข้าค่ะพี่ขา มาเยอะมากรอบนี้มาเยอะมากนะคะพี่ขา มาทั้งตู้นะ ตัวนี้ยีนพรีเมียมนะคะ ตัวนี้หนึ่งเจ็ดพันได้ห้าสิบตัวนะคะพี่จ๋า เจ็ดพันได้ห้าสิบตัวคุ้มๆนะคะ แมนยีนพรีเมียมนะคะ สวยมากค่ะ นี่ดูกันไปนะคะพี่พี่ขา ได้เลยค่ะ โอนพรุ่งนี้ได้จ้า นี่เราดูกันไปพี่ดูตัวนี้สีสวยมาก ตัวนี้แบรนด์พูแบรนด์นะคะ ขอบคุณหัวใจค่ะ ขอบคุณหัวใจค่ะพี่ขา ตัวนี้แบรนด์พูแบรนด์นะคะ สวยมากแล้วพี่ดูตัวนี้ พี่ดูตัวนี้ตัวนี้ก็เป็นแบรนด์นะคะ พี่ขา ตัวนี้ก็เป็นแบรนด์เป็นขาเดฟล้วนเลยนะคะ อ่ะพี่หันมาดูข้างหลังดูเห็นไหมคะ ป้ายหนังงานคือสีโคตรดีเลยนะคะ พี่จ๋า ป้ายหนังคืองานสีโคตรดีเลยนะคะ แบรนด์เดนิมพรีเมียมนะคะ นี่ตัวนี้ดูกันไปนะคะ พี่พี่ขา นี่พี่ดูพี่ดูสีเข้มก่อน สีเข้มขาเดฟล้วนนะพี่นะ สีเข้มขาเดฟล้วนไซส์ดีมากนะคะ ไซส์ดีมากนะคะ What size have
Twenty-eight, thirty, thirty-two,
ยี่สิบแปดนะคะ
thirty-four, not big sizes.
มีมีเยอะเลยนะคะพี่จ๋า มีรวมรวมไซส์เลยนะพี่นะ รวมไซส์เลยพี่ดูสวยไหมคะ ขาเดฟล้วนนะพี่นะ สวยมากค่ะ พี่ดูพี่ดูนะคะ ไซส์รวมเลยนะคะพี่ขา เนี่ยพี่ดู พี่ดู สีซะก่อน
Thirty-two size.
เนี่ยสวยมากนะพี่นะ สามสิบสองนะคะ ตัวนี้ไซส์สามสิบสองพี่ดูสีดูดูขา เนี่ยอยากให้ดูนะคะ เนี่ยรุ่นรุ่นเนี้ยเป็นรุ่นรุ่นแพงแต่คือเป็นรุ่นพรีเมียมเลยนะพี่นะ งานคือเป็นพรีเมียมเลยนะคะ แล้วรับประกันเรื่องแบบความสะอาดนะคะพี่ขา รับประกันว่าตัวเนี้ยถ้าเสียคือเปลี่ยนได้นะ ตัวนี้แบรนด์ล้วนๆเลยนะคะ พี่พี่ขา นี่เห็นไหมคะพี่ขาสวยมากนะคะ งานสวยมากนะคะพี่จ๋า งานคือแทบจะเป็นมือหนึ่งนะคะ งานคือใหม่มากแบรนด์ล้วนนะคะพี่พี่ ขา
Thirty-two size.
ใช้สามสิบสองนะคะ ตัวนี้สวยมากพี่ดู พี่ดูไซส์ขาเดฟด้วยนะ เป็นขาเดฟด้วยนะ สวยมาก ใครนะคะ ใครอยากเล่นงานพรีเมียมนะ ใครอยากขายงานพรีเมียมนะคะ แนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะ ยีนพรีเมียมพี่ดูขาขาเดฟนี่พี่ดูเห็นไหม ขาเดฟผ้าใหม่ๆเลยนะหะขาเดฟผ้ากิ๊บๆเลยนะพี่นะ เนี่ยพี่ดูพี่ดูความสวยผ้า ผ้าคือสวยมากนะคะ งานไม่ช้ำผ้าสะอาดสะอาดนะพี่นะ ผ้าสะอาดมากค่ะไม่ช้ำนี่พี่ดูค่ะ สวยมากเป็นขาเดฟนะคะ ขาเดฟเลยนะใครอยากขายขาเดฟคือต้องเป็นรุ่นนี้นะคะ ดูสีต่อไปสวยนะคะ พี่ขาดูค่ะ นี่พี่ดูแล้วเป็นแบรนด์นะคะ แบรนด์ทั้งนั้นเลยนะคะ พี่ขาแบรนด์ทั้งนั้นเลยนะ ของจริงสีคือเข้มมาก สีคือแบบไล่ไล่สีสวยอย่างนั้นเลยนะคะ พี่พี่ขา ใครชอบงานสไตล์นี้นะคะ ใครชอบขายขาเดฟนะคะ ใครชอบขายขาเดฟนะคะ พี่จ๋า มีแต่งขาดบ้างอะไรบ้างสวยๆนะคะ พี่ขาใครชอบขาเดฟ แนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะ เป็นงานพรีเมียมนะคะพี่พี่ขางานพรีเมียมไซส์ดีนะคะ ป้ายหนังนะคะ
Size thirty-four.
ไซส์สามสิบสี่นะคะ พี่ขาตัวนี้ นี่พี่ดู สวยนะพี่นะ สวยมากนะคะ
Any thirty-four.
สวยมากนะคะ ตัวนี้ไซส์สามสิบสี่นะคะ ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่แล้วสวยมากนะพี่นะ งานคือสวยมากนะคะพี่พี่ขา นี่ ดูค่ะ ดูสีก่อน สีคือแบบ คือดีมากอะค่ะ พี่ขา พี่ดู พี่ดูความสวยของผ้านะคะ ขาเดฟล้วนๆเลยนะพี่นะ ขาเดฟล้วนๆเลยนะคะ พี่พี่ขา ดูสีค่ะ สวยมากนะคะ นี่พี่ดูดูความสวยของผ้านะ คะ
Twenty-eight size.
นี่ตอนนี้ไซส์ยี่สิบแปดนะคะ นี่พี่ดูสีดำ สีดำคือมาสวยเลยนะคะ เป็นแบรนด์นะคะ อ่าเราดูกันข้างหลังนะคะ ป้ายหนังนะคะ งานแบรนด์นะคะ สีจริงเข้มนะคะ พี่ดูพี่ดูสวยมากนะ คะ
Size สามสิบสอง
อันนี้ไซส์สามสิบสองนะคะ งานคือสวยมากนะพี่นะ
โอ้โห Jagannath.
พี่ดูตัวนี้ พี่ดูตัวนี้
โอ้โห
รุ่นนี้เป็นงานรุ่นขายดีนะพี่นะ เป็นงานรุ่นขายดีนะคะ ใครขายงานพรีเมียม ใครขายขาเดฟนะคะ จะรู้ว่าขาเดฟนะคะ งานแบบนี้นะคะ เป็นรุ่นพรีเมียมเลยนะคะ พี่พี่ขา คือเป็นขาเดฟล้วนเลยไม่ต้องไปลุ้นนะพี่นะ เป็นขาเดฟผู้ชายล้วนไม่ต้องไปลุ้นนะคะ ขาเดฟล้วนนะพี่นะ ขาเดฟล้วนๆเลยค่ะ อ่ะเราดูกันไปนะคะ พี่พี่ขา ดูกันไปนะคะ งานคือสวยมากนะพี่นะ งานคือสวยมากนะคะ พี่ดูค่ะ นี่พี่ดูค่ะ แบรนด์ทั้งนั้นนะคะพี่ขา What is this brand?
Blue French Market.
Blue French Market นะคะ แบรนด์นะคะพี่พี่ขา นี่พี่ดู ดูความสวยของผ้านะคะ คือขาเดฟเลยนะคะพี่ขา ขาเดฟล้วนๆนะคะ ขาเดฟล้วนๆงานป้ายนะคะ งานเป็นงานงานแบบว่าเขาเรียกอะไรนะ ป้ายหนังนะ ป้ายหนังเยอะมากนะคะพี่ขา ป้ายหนังเยอะมากนะคะ เป็นรุ่นพรีเมียมนะคะ พี่ดูค่ะ ขาเดฟเลยนะคะ กางเกงนอนพรุ่งน่าจะประมาณพรุ่งนี้ค่ะพี่ขากางเกงนอนจะเป็นพรุ่งนี้นะคะ นี่ตัวนี้เป็นพรีเมียมนะ เป็นขาเดฟล้วนนะคะ ขาเดฟผู้ชายล้วนนะพี่นะ ใครอยากขายขาเดฟนะคะ พี่ขา สีแบบนี้นะ สีสวยๆนะพี่นะ อย่างนี้นะคะพี่ขา ขาเดฟไม่ต้องไปลุ้นนะคะ พี่ขา ขาเดฟไม่ต้องไปลุ้น ทักมาได้เลยนะคะ แมนยีนพรีเมียมห้าสิบตัวเจ็ดพันค่ะ รุ่นนี้คือราคาแบบ แบบใครขายพรีเมียมคือต้องซื้ออะพี่ขา ใครขายพรีเมียมคือต้องซื้อนะ แสงมันเข้าจังเลย แสงจริงสวยมากนะพี่นะ แต่แสงมันเข้านะคะ สวัสดีค่ะพี่ตาตั้ม ตัวนี้คือสวยมากนะ ถ้าพี่ขายเป็นพรีเมียมนะ ตัวนี้น้องรับประกันให้ทุกตัวด้วยนะคะ เจ็ดพัน บาทค่ะ เจ็ดพัน บาทนะพี่นะ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะคะพี่ขา พี่ดูสีซะก่อน สีดูสีซะก่อนแล้วเป็นแบรนด์ทั้งนั้นนะพี่นะ เป็นแบรนด์ทั้งนั้นเลยนะคะพี่พี่ขา เนี่ยปังไหมพี่นะ ปังไหมนะ ดูค่ะ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะพี่นะ งานคุ้มๆนะคะ อ่า เราดูกันต่อไปนะคะ แล้วไซส์ไม่ได้ใหญ่มากนะ ไซส์ดีป้ายหนังด้วยนะคะ พี่พี่ขา งานคือสวยเลยนะคะ พี่ขา ใครชอบสไตล์นี้นะคะ ใครชอบขาเดฟผู้ชายนะคะ แนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะคะ พี่ขา ขาเดฟแต่งขาแบบเท่ๆนะพี่นะ แต่งแบบเท่ๆอ่ะ คือแบบขายแบบแนวเท่ๆอ่ะพี่ขา รุ่นนี้รู้สึกทุนน่าจะประมาณร้อย ร้อยสี่สิบนะพี่รุ่นเนี้ยทุนประมาณร้อยสี่สิบน่าจะนะ เดี๋ยวต้องหารนะเอาเอาเจ็ดพันหารห้าสิบได้เลยนะพี่นะแล้วรุ่นเนี้ยหนูแนะนำให้พี่ขายประมาณสามร้อย สามร้อยห้าสิบ สามเก้าเก้าส่งฟรีสามร้อยห้าสิบ ก็ได้กำไรเป็นตัวละร้อยกว่าแล้วนะพี่นะอันนี้คือแนะนำเลยนะคะ แนะนำเลยนะพี่นะคืองานแทบจะเป็นมือหนึ่งแล้วแล้วเป็นขาเดฟล้วนไม่ต้องไปลุ้นนะคะพี่ขา งานรุ่นนี้ไม่ต้องลุ้นนะพี่นะงานรุ่นนี้ไม่ต้องลุ้นแล้วน้องรับประกันนะคะพี่ขารับประกันนะคะตัวไม่ขาดเลยนะคะพี่ขา รับประกันขารับประกันทุกอย่างเลย ดุมกระดุมกระดงกระดุมอะไรมีครบอยู่ครบนะพี่ขา งานคือสวยมากนะคะ รุ่นนี้น้องรับประกันทุกตัวนะพี่นะห้าสิบตัวนะคะเนี่ยบางตัวยังมีป้ายนะคะพี่ขา บางตัวยังมีป้ายนะคะ หกพันห้าร้อย ค่ะกระสอบรีวิวน้องให้ไปที่ หกพันห้าร้อย นะคะพี่จ๋า หกพันห้าร้อย เท่านั้นนะคะพี่ขาถ้าใครรับทักมานะคะ หกพันห้าร้อย เท่านั้นนะคะหารห้าสิบตัวเท่ากับตัวละหนึ่งร้อยสามสิบค่ะพี่กุ้งเท่ากับตัวละหนึ่งร้อยสามสิบน้องให้ไปในราคา หกพันห้าร้อย นะพี่กุ้งนะรับไปเถอะคุ้มๆพี่ดูบางตัวยังมีป้ายนะคะบางตัวยังมีป้าย มีป้ายเยอะด้วยนะคะ บอกเลยมีป้ายเยอะด้วยนะคะพี่ขา งานแทบจะเป็นมือหนึ่งรุ่นนี้นะคะ ทุนหนึ่งร้อยสามสิบบาทใช่ไหมคะหนึ่งร้อยสามสิบบาท หกพันห้าร้อย นะพี่นะ หกพันห้าร้อย น้องรับประกันให้ทุกตัวรุ่นนี้ไม่ต้องลุ้นนะพี่นะ นี่เห็นไหมไซส์สามสิบสองไซส์ดีมาก
Any slim.
slim ด้วยก็คือทุกตัวเนี่ยเป็นขาเดฟนะพี่นะรุ่นนี้คือเป็นขาเดฟรุ่นพรีเมียมนะคะพี่ขา ขาเดฟรุ่นพรีเมียมคืองานใหม่มากนะคะถ้าใครมีทุนนะคะน้องให้ไปในราคา หกพันห้าร้อย นะพี่นะรุ่นนี้พี่จะต้องขายประมาณทุนร้อยสามสิบพี่ขายสองเก้าเก้าขายสามร้อย สามร้อยห้าสิบกำไรเยอะๆนะพี่นะ กำไรนี่คือปังเลยงานมันได้อะงานมันได้มันคืองานแบบใหม่มากนะคะบางตัวก็ยังมีป้ายนะคะพี่ดู งานคือเป็นงานแบบไซส์ดีนะคะเป็นงานวัยรุ่นนะคะเป็นงานวัยรุ่นวัยรุ่นชอบมากนะคะพี่จ๋าเป็นงานเน้นขายง่ายนะคะตัวนี้ หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ นี่พี่ดูตัวนี้แบรนด์ฟูแบร์นะคะ
Sam uh, สามสิบสอง
ไซส์สามสิบสองไซส์คือดีมากนะพี่นะแล้วก็เหมือนจะเป็นเอวเอวแบบค่อนข้างสูงนะเป็น
Pe skinny ah.
skinny ด้วยนะพี่นะเป็น skinny ด้วยนะผ้าคือดีมากพี่ดูค่ะหนูให้พี่ไปในราคา หกพันห้าร้อย บาทนะคะ หกพันห้าร้อย บาทนะคะแบรนด์คือแบรนด์แท้ทั้งหมดนะคะพี่ขา งานที่น้องขายเนี่ยแบรนด์แท้ทั้งหมดพลูแบร์นะคะ
Pull Bear.
งานแทบจะเป็นมือหนึ่งนะคะพี่ จ๋า
Pull Bear.
งานคือแทบจะเป็นมือหนึ่งนะคะบางตัวเป็นมือหนึ่งด้วยนะคะบางตัวยังมีป้ายนะคะพี่ขา งานคือโคตรใหม่นะคะใครมีงบใครอยากขายงานพรีเมียมใครอยากแบบไม่ต้องลุ้นนะคะพี่ขา เน้นแบบปังๆนะ คะเป็นเนี่ยเป็นขาเดฟล้วนๆเลยนะคะ
Skinny, huh?
ไม่ต้องลุ้นว่าขาอะไรกันแน่นะคะ พี่ขา ก็แนะนำเป็นตัวนี้นะคะ ทุนตกทุนละตัวละร้อยสามสิบพี่ได้งานขนาดนี้นะคะ งานตัวนี้คือใหม่มากนะคะ พี่ขา
T C pad.
ตัวนี้เป็นงานงานมือสองนะคะพรีเมียมนะคะ มือสองพรีเมียมนะคะ เป็นงานรุ่นชนช็อปด้วยนะคะ พี่ขาเป็นงานรุ่น
สามสิบหก
เป็นงานรุ่นรุ่นรุ่นแบบว่า รุ่นรุ่นใหม่นะพี่นะ
Size.
เป็นงานพูแบร์แล้วก็เป็นงานรุ่นใหม่ด้วยนะคะ ไซส์สามสิบหก skinny fit เห็นไหมคะพี่จ๋างานพี่ดู พี่ดูคือคุณภาพคือโคตรใหม่ พี่ดูป้ายดูอะไร
Brand.
งานคือใหม่มาก ผ้าคือโคตรดีอ่ะพี่ขา เนี่ย ผ้าคือโคตรดีนะคะ พี่ขา งานมือหนึ่งนะคะ มือสองสภาพพรีเมียมนะคะพี่จ๋า มือสองสภาพพรีเมียมนะคะ ใครมีงบนะคะ ใครมีงบ ใครอยากขายงานพรีเมียมนะคะ แนะนำเลยค่ะ ตัวนี้ค่ะเดฟล้วนนะคะ พรีเมียมยีนนะคะห้าห้าสิบตัวหกพันห้าตกทุนตัวละร้อย สามสิบบาทนะคะ
Denim Company, huh?
Denim Company นะคะ แบรนด์ทั้งนั้นเลยค่ะพี่ขา พี่ดูสีซะก่อน Denim Company นะคะ พี่ดูค่ะ พี่ดูกระดุม พี่ดู
Denim.
ได้ได้ทองด้วยนะพี่นะ ได้ทองด้วยสวัสดีค่ะ ได้ทองด้วยนะคะ พี่ขา ปังๆนะ ตัวนี้ได้ทองนะคะ เป็นไง เป็นไง ปังนะคะ พี่ขา ปังมากนะคะ
สามสิบ
ไซส์สามสิบด้วยไซส์ดีนะคะ ตัวนี้ค่ะเดฟล้วนทั้งกระสอบเลยนะคะหกพันห้าร้อยบาท ทุนตัวละร้อยสามสิบค่ะ สวยจริง ถ้าใครมีงบนะ ทุนตัวเนี้ยทุนร้อยสามสิบน้องแนะนำให้พี่ขายสองเก้าเก้า สามร้อยห้าสิบอะไรก็ว่ากันไปกระดุมกระดุมแบบนี้ด้วย คือสวยมากพี่ดูงานคือโคตรใหม่ งานคือโคตรใหม่เนี่ย บางตัวยังมีป้ายนะคะ เนี่ย บางตัวยังมีป้ายนะคะ พี่ดู บางตัวยังมี
อันนี้ like new อ่ะ
เนี่ยยังมีป้ายนะคะ บางตัวยังมีป้ายแล้วตัวเนี้ยพี่ไปสแกนได้เลยนะ ของน้องนี่น้องขาย น้องขายแต่งานรุ่นแบบใหม่ ๆ นะคะ ขายแต่เขาเรียกอะไรอะงานแบบคุณภาพ งานแบบว่าเอาไปสแกนได้เลยนะคะ พี่ขางานคุณภาพพรีเมียมนะคะ
ยี่สิบแปด
นี่ เนี่ยบางตัวยังมีป้ายพี่เห็นไหม พี่ดูพี่ดูแบรนด์นี้ นี่พี่ดูแบรนด์นี้ขาเดฟนะคะ พี่ขาขาเดฟนะคะ อาร์ ที Skinny What is this brand
Zero.
Zero นะคะ แบรนด์ Zero นะคะ พี่ขาตัวนี้ได้เป็นมือหนึ่งเลยนะคะ พี่ขาปังๆนะคะ พี่ขาพี่ดูสีค่ะ นี่งานสวยๆนะคะ รุ่นนี้นะคะ มือสองเกรดพรีเมียมนะคะ บางตัวได้เป็นงานมือหนึ่งปนนะคะ พี่ขา ใครมีงบนะคะ พี่ขา ใครมีงบนะคะ พี่ขา น้องแนะนำนะคะ น้องแนะนำนะคะ พี่ดูค่ะ พี่ดูค่ะ เนี่ยพี่ดูความพรีเมียมนะ บางตัวยังมีป้ายนะคะ พี่พี่ขา เนี่ยพี่ดูความใหม่ความสวยของผ้านะคะ ความสวยของผ้าพี่ดูค่ะ บางตัวยังมีป้ายนะ งานเนี่ยพี่ดูพี่ดูราคามือหนึ่งเนี่ยแพงไหมคะ น้องให้ไปในงานมือสองคุณภาพพรีเมียม บางตัวยังเป็นมือหนึ่งนะพี่นะ บางตัวคือยังเป็นมือหนึ่งอยู่เลยนะคะ สภาพครบนะคะ ใครซื้อรุ่นนี้นะคะ หกพันห้าร้อย น้องรับประกันให้ทุกตัวนะคะพี่ขา น้องรับประกันให้ทุกตัวเลยนะคะพี่พี่ขา ว่างานสวยมากนะคะ งานสวยมากดูกระดุมดูอะไรซะก่อนนะคะ งานสวยจริงๆนะคะ ถ้าใครรับนะคะพี่ขา รุ่นนี้แบรนด์ล้วนนะคะ น้องให้ไปในราคา หกพันห้าร้อย บาทขาเดฟล้วนๆเลยนะพี่นะ ขาเดฟล้วนๆเลยนะคะพี่ขาพี่ดูขาค่ะ ขาเดฟล้วนๆขาดีทุกตัว แทบจะเป็นมือหนึ่งนะคะ แทบจะเป็นมือหนึ่งนะคะพี่จ๋า มือสองเกรดพรีเมียมนะคะ ขาคือดีทุกตัวงานคุณภาพนะคะ งานคือพรีเมียมนะคะ พี่ดูค่ะ พรีเมียมนะคะพี่ขา พรีเมียมทั้งนั้นเลยนะคะ งานคือคุณภาพนะคะพี่ขา ถ้าใครรับทักมาได้เลยนะคะ งานรุ่นนี้ หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ตกทุนตัวละ หนึ่งร้อยสามสิบ นะคะ บางตัวยังมีป้ายพี่ดูตัวนี้ค่ะ พี่ดูตัวนี้ค่ะพรีเมียมนะคะ เนี่ยพี่ดูงานสวยมากๆนะคะพี่พี่ขา ถ้าใครรับทักมาได้นะคะ เป็นงานมือสองคุณภาพเกรด A พรีเมียมนะคะ รุ่นนี้รับประกันทุกตัวนะคะพี่ขา ขาเดฟทุกตัวรับประกันนะคะ รับประกันคุณภาพนะคะ รุ่นนี้นะคะ ถ้าใครสนใจงานแบบพรีเมียมพรีเมียมอย่างนี้งานแบบคุณภาพนะคะ งานแบบคุณภาพนะคะพี่พี่ขา หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะพี่ขา หกพันห้าร้อย บาทพี่ดูกระดุมค่ะ สวยมากนะพี่นะ ให้ดูสีดูกระดุมนะคะ ดูสีดูกระดุม งานคือคุณภาพมากๆเลยนะคะพี่พี่ขา ไซส์ดีมากนะคะ ไซส์ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ด สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสี่ ประมาณนี้นะคะพี่ขา ไซส์คือกำลังขายนะคะ ไซส์คือกำลังขายนะคะพี่พี่ขา บอกเลยนะคะ รุ่นนี้พรีเมียมที่สุดค่ะเดฟล้วนหาได้ที่ไหนค่ะเดฟล้วนคุณภาพขนาดนี้นะคะ บางตัวยังมีป้ายนะคะแทบจะเป็นมือหนึ่งนะคะพี่ขา น้องรับประกันคุณภาพนะคะ ถ้าใครรับทักมานะคะ พรีเมียมยีนนะคะ พรีเมียมยีนขายาขาเดฟนะคะ หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ใครรับทักมานะคะ ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าไปส่งของก่อนนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ